สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับจะมาประกาศรางวัล Smuta 5 รางวัล ครับผมเดี๋ยวท่านจะมา ฟังผลประกาศกันนะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับปืน Smuta ไปคนละอันจำนวน 5 ท่านครับผมแต่ก่อนหน้านั้นมานี่ครับผมเรามาเปิดกล่องตลาดมืดกันดีกว่า ตอนนี้เนี่ยผมตลาดมืดของผมเนี่ยก็ใกล้จะได้กล่องพิเศษแล้วล่ะแล้วก็มีคีย์อยู่ 6,200 ครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดกล่องพันกันดีกว่าว่าจะได้ไหม อันนี้ผมเป็นคลิปแรกเลยมั้งของเดือนกุมภาตั้งแต่เปลี่ยนอัปเดตครับผมเปลี่ยนของที่อยู่ในตลาดมืดนะก็ประมาณนี้เลยครับผมแน่นอนสิ่งที่อยากได้ก็ต้องเป็นทองใช่ไหม โอ้โหแล้วแบบของโคตรเยอะเลยแล้วมันจะได้ไหมเนี่ย 5,000 ทอง <laughs> ดูท่าแล้ว 9,000 คีย์ก็ได้นะโอเคครับผม เดี๋ยวเรามาเปิดกันกล่องแรกเลยดีกว่า มาจะได้ 5,000 ทองหรือเปล่า 5,000 ทอง เลยมาแล้วว่าเลยบวก 9,000 คีย์ก็หลุดตา ทิตลิเซียครับผมเป็นปืนใหญ่ของไททันนะเป็นก้ามปูครับผม ระยะ600 เมตรก็พอได้อยู่ขายได้ดีขายได้กำไรเยอะมากล่องต่อไปครับ ก็ยังพอได้ โอเคโอเค แต่ทองไหมทองไหมเฮ้ย power cell อ่ะเอ้ยก็ได้โอเคครับผม 5,000 power cell ของที่มันต้องใช้อ่ะเนาะ โอเคนี่ครับผมกล่องสมบัติพิเศษแล้ว นี่มีลูชาดอมีปืนมีไททันต่างๆนะครับผมแน่นอนผมก็ต้องอยากได้ ไททันนี่แหละเพื่อที่จะเอามาขาย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ากล่องพิเศษกล่องนี้ผมจะได้อะไร ปึ๊บเขาให้ เฮ้ยหมึกไหมปลาหมึกไหมเฮ้ยจะ ฟรีดอมฟาร์มเนี่ย คือแบบมันก็มีแล้วไงแล้วแบบฟาร์มเนี่ยกำลังจะโดน nerf ไงก็แจกมาไงโอ้โหย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับผมกล่องต่อไปดีกว่า ต่อไปจะได้อะไร เฮ้ยพิเศษจริงเหรอวะเอเดียนชองครับผมเป็นพลขับที่ใส่หุ่นอะไรก็ได้จะเพิ่ม damage ของหุ่นตัวนั้น 5% ครับ ไป จะปวด อะไรเนี่ยอะไรกันเนี่ยโอ้ยทองมั้งเฮ้อทอง 1,000 ก็ยังดี1,000 ก็ยังโอเคนะใช่ไหมล่ะครับผมไปกล่องต่อไป กล่องต่อไปจะได้ทอง 5,000 ไหม 10M 10M เหรอก็ โอเคนะเฮ้ย บางคนนี่คิดว่าเฮ้ย 10M ไม่ไหววะแต่ว่าเอาจริงคิดดูนะเพื่อน ถ้าเพื่อนเพื่อนเล่นกี่เกมมาถึงจะได้10 ล้านใช่ไหมเยอะนะเอาจริง ไปครับกล่องต่อไปกันกล่องสุดท้ายแล้ว กล่องพันนี่จะได้ทองแบบ 5,000 ทองบ้างไหมเนี่ย ดูมันอยู่ใกล้ๆที่เฮ้ยเลอะเลอะ โอ้ย เกือบเฉียด 5,000 ทอง โอเค ก็พอได้มั้ง <laughs> โอเคเหลือ200ผมมาเปิดกล่องดีกว่า มาเปิดกล่อง200ดิ เปิดกล่อง100สิจึกก็ให้โอ้100,000จ้าไปครับไปอีกไป ปึ๊บก็ให้เฮ้ย100ทองก็ยังดี <laughs> 100ทองก็ได้เว้ยเฮ้ยมาเปิดกล่องนี้นี่กล่อง10ด้วยเอาให้หมดเลย กินนี่ก็ได้ทองก็ ทองก็ยังดีครับผมมากล่องสุดท้ายจริงๆแล้ว ปึ๊บได้ <laughs> ทอง ได้อีกมาอีกอันนึง ปึ๊บนี่อ่ะ booster ครับผมนะใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะ โอเค ตอนนี้เป็นผลประกอบการก็เป็นที่น่าผิดหวังเล็กน้อยนะแต่ก็ยังดีครับผมได้ปืนไททันมาเอามาขายได้ก็ได้เท่าไหร่เนี่ยดูสิ ปืนไททันจริงๆมันขายได้เท่าไหร่นะ นี่ครับผมขายได้11 ล้าน ใช้ได้ใช้ได้ครับผมนะได้มาก็มาขายกัน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าใครจะได้ Smuta ไปทั้ง5คนไปดูกันเลยเอาละครับผมมาในส่วนของการจับรางวัลกันแล้วนะ เดี๋ยวเราก็จะใช้เว็บไซต์เดิมนะครับในการสุ่มจับก็คือ YouTube Comment Picker นี่เอง ขั้นแรกก็ต้องไปที่ช่อง ไปคลิปนะครับผมไปที่คลิปเลยคัดลอกที่อยู่ของคลิปที่ผมให้เพื่อนๆได้ลง ID ไว้ มาใส่ตรงนี้เลยปาบเขาให้ โอเคแล้วก็ Filter Duplicate User ครับผมรวม คอมเมนต์ที่เพื่อนๆคอมเมนต์ หลายๆคอมเมนต์ครับผมให้รวมเหลือคอมเมนต์เดียวต่อคนนะ แล้วก็อันนี้สำคัญมากๆเลยครับผมที่มี #WR win Smuta เท่านั้นที่จะ มีสิทธิ์ลุ้นรับนะผมระบบสุ่มจะหาเจอนะ วางไว้ตรงนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า จะมีทั้งหมดกี่คน มีอยู่ทั้งหมด 419 คนครับผมว้าวหูยเฮ้ยรอบนี้เยอะนะรอบนี้เยอะครับผมนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่า สำหรับ Smuta แรกเนี่ยใครจะได้ไปโอเค มาดูครับผมอันแรกเป็นของคุณ วันนี้ โอเคยินดีด้วยครับผมเย้ วันนี้นะใช่ไหมถ้าเกิดผิดก็ขออภัยด้วยนะต้องได้ ต้องได้ก็ต้องได้ไปตามไหมอ่ะ 5T ครับผม 5T โอเคครับผมได้ไป อันนะ โอเคโอเค ต่อไปครับผมอันที่2จะเป็นของ ใคร ของใคร ของ <laughs> เอาซาแซกครับผมบาคาดิ Congratulation เฮ้ใช่ไม่ใช่คนไทยเนี่ยผมว่านี่น่าจะคนไทยหรือเปล่าไม่ชัวร์นะ แต่ชื่อเขาคุ้นมากเลย โอเคครับผม 7T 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 โอเคครับผมได้ไป ได้ไปแล้วนะ อันที่2ครับผมผ่านไป ต่อไปอันที่3จะเป็นของใคร อันที่3จะเป็นของ ANT Gaming Congratulation เย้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  โอเคครับผม Android นะ Android นะ O7 มีซ้ำไหมเอ่ย ไม่มีก็ได้ไปครับผม เย้เย้โอเค ต่อไปครับ อันที่4แล้วนะ ใครจะได้ไป อันที่4จะเป็นของคุณ Draconian Times Congratulation เย้ โอเค อันนะก็ค่อนข้างที่จะ รวดเร็วกันนิดนึง NE ครับผม NE R โอเค ได้ไป อันนะต่อไปครับผม อันสุดท้ายแล้วนะ มาดูกันว่าใครจะได้ไป อันสุดท้ายจะเป็น ของ ด้วยแกนใจแอนก็ใจแอน YouTube Congratulation เฮ้ยด้วยใช่ไหมเนี่ยด้วยชื่อด้วยใช่ไหม <laughs> โอเคโอเค นะแม่ชื่อก็แบบกำกวมกำกวมกำกึ่งกอแกกเหลือเกิน R4 4 อ้าว 4R ครับผม 4R นะโอเคไม่มีครับผมได้ไป ก็เสร็จสิ้นกันแล้วครับผมทั้ง5คน5รางวัลที่แจกให้เพื่อนๆไปนะโอเค อันนี้ครับผมเดี๋ยว ครั้งหน้าน่าจะประมาณวันศุกร์เหมือนเดิมนะที่ผมจะมีของอันใหม่เนี่ยมาแจกให้เพื่อนๆไม่รู้ว่าจะอะไรเหมือนกัน ผมก็ต้องรอดูนะผมว่า ทาง GM เนี่ยจะส่งอะไรมาให้พวกเราแจกทาง Creator แจกครับผม แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้นะผมจะมี คลิปของเจ้าโอโรจิใช้ปืน Smuta ครับผมในการ เล่นเปิดเสาวิ่งเสาอะไรอย่างงี้ดูว่ามันจะ work หรือเปล่าเพื่อนๆอย่าเพิ่งเบื่อเจ้าปืนใหม่นี้กันนะมันเล่นสนุกจริงๆผมถ้าเกิดเพื่อนๆมีโอกาสได้มันมาเนี่ยก็อัพมาใช้ มัน work จริงๆมันปวดมาเห็นใดก็เห็นหลายๆคนนะครับผมปวดหัวกับเจ้าไอ้ปืน Smuta ตัวนี้มากๆเลยก็ พยายามแบบหาเทคนิคการหลบนะผมจริงๆผมก็อยากจะแนะนำว่าแบบ ไอ้ปืนตัวนี้มา คือแบบมันต้องแบบระยะให้เกิน500อะไรพวกนี้ผมว่าน่าจะโอเค แล้วการหลบนะผมอาจจะต้องหาแบบหลบแบบที่มันมีมิตินิดนึงอย่าหลบหลังกำแพงแบนๆอะไรอย่างนี้มันก็จะหลบยากนิดหน่อยครับผมแต่ถ้าเกิดเอาจริงๆก็คือถอยระยะก็ใช้ปืนที่ระยะไกลกว่านั้น ดีกว่าแล้วก็รอจังหวะมา reload อะไรอย่างนี้ ก็จะยิงเข้าถ้าเกิดเราอาวุธใกล้ใช่ไหมเราก็จะแบบบุกใกล้ๆตัวอย่างนี้ก็ใช้ปืนที่ รอให้ปืนของเขาเนี่ย reload เพราะว่าเวลา reload มันจะยิงช้าครับผมอ่ะโอเคยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับผมอย่าลืมนะครับผมมีโอโรจิ Smuta สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายเย้ไปแล้ว